สวัสดีครับสัปดาห์นี้นะครับกินอย่างสมเกียรติเราอยู่ที่ถนนสุขุมวิทถนนสุขุมวิทนะครับวันนี้สุขุมวิท สิบเอ็ด ครับร้านเนี่ยเป็นร้านที่บอกว่าใครที่ชอบกินพิซซ่าเนี่ยแล้วไม่อยากอ้วนเนี่ยมีเหรออุ้ยร้านเนี่ยเป็นของดาราชื่อดังเลยคุณธัญเรศเองตระกูลรามณรงค์เขายืนยันว่าร้านพิซซ่าของเขาแป้งที่ทำในแป้งโดเนี่ยกินแล้วไม่อ้วนเพราะฉะนั้นเรามาลองกินเลย Uglydough ที่สุขุมวิท สิบเอ็ด ครับ นั่งในร้านเรียบร้อยแล้วก็เจอนางเอกสาวสวยของเรานะครับคุณธัญเรศเองตระกูลรามณรงค์สวัสดีครับพี่ธัญญา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ธัญญา
สวัสดีค่ะ
ต้องถามความมาเป็นมาเป็นไปแต่ตอนนี้จริงๆธัญญาเนี่ยทำเรื่องอาหารเยอะทำเรื่องอาหารเสริมทำอะไรหลายอย่างเนาะ
ค่ะ อาหารเสริมหลักๆใช่ค่ะ
หลักๆอาหารเสริมเนาะแต่วันนี้เสริมไหม
วันนี้ก็
เสริมด้วย
<laughs> เป็นธุรกิจเสริม
กองทัพเดินเดินอะไรกองทัพ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องคือจริงๆแล้วว่าถ้าคนที่ถนัดอาหารจริงคือพี่เป๊ก
ต้องเดินด้วยท้อง
พี่เป๊กก็ไปทางอาหารเลย
อ๋อ
แต่ว่า
พี่เป๊กเป็นใครอ่ะ
พี่เป๊กเอาเพื่อนข้างบ้าน
กูโดนแน่อ่ะคนทนายคือพี่เป๊ก
ใช่แต่แต่ของที่ จับพลัดจับผลูค่ะ ได้มาทำร้านพิซซ่า
เป็นเมียเขาแล้วก็ต้องทำ
ไม่ แต่ว่าพิซซ่าเนี่ยไม่เกี่ยวกับพี่เป๊ก
<laughs> ไม่เป็นเมียหรือไม่ทำ
ไม่เกี่ยวกับพี่เป๊ก
โอเค
ไม่เกี่ยวกับพี่เป๊กเลย
ผมไม่เกี่ยวแล้วพี่เป๊ก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่เป๊กพิซซ่าด้วยความที่พี่ชายที่มีเพื่อน คือชื่อพี่ตี
อ่า
ซึ่งพี่ตีเนี่ยจริงๆก็เป็นตากล้องเป็นทำโรงพิมพ์ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วเขามาอินในเรื่องอาหาร แล้วก็มาศึกษาเรื่องแป้ง ใช้เวลาในการแบบศึกษาทดสอบเรื่องแป้ง
วิจัยวิเคราะห์อะไรก็ว่าไป
ช่วงใช่ช่วงโควิด หนึ่งพัน วัน แกอยู่แต่กับแป้ง
สามปีนะ
ใช่ช่วงโควิดอะค่ะ เลยออกมาเป็นเนี่ยแหละแป้งบิก้า
คือเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่ เป็นคนชอบแกจะทำอาหารอีสานเก่ง อร่อยมาก
เหรอ
มาก
วันนี้มีไหม
วันนี้ไม่มี ถ้าถ้าอยากเจอเชฟตีต้องไปที่สาขาสัมมกร
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าร้าน เอาภาษาอังกฤษสำเนียงภาษาอังกฤษร้าน
Ugly Dough
Uglydough
Ugly ก็คือน่าเกลียด โดก็คือตัวแป้งใช่ไหมคะ
ทำไมต้อง Ugly ด้วยล่ะ
ก็คือพี่ตีเขาให้ พี่ตีเป็นคนคิดชื่อนะ เขาก็บอกว่าความแบบ แป้ง เนี่ยที่ออกมาเป็นพิซซ่าเนี่ยมันจะมีความน่าเกลียดของมัน แต่ในความน่าเกลียดเนี่ยพอกินเข้าไปอ่ะมันคือความสุข
มันอร่อย
เพราะมันอร่อยแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพ
เคยกินแล้ว
แป้งบิก้าเนี่ยแกใช้เวลาในการหมัก คือกี่ชั่วโมงอะ
คือแป้งตัวแป้งตัวแป้งที่มันเป็นพิซซ่าเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือนแป้งทั่วไปไม่เหมือนแป้งที่
สามสิบหกชั่วโมงนะพี่เกียรติ ไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะ
ที่ที่เขาทำพิซซ่าทั่วไปไม่ใช่แป้งนี้
ไม่ใช่
หรือเขามีเขาอาจจะมีไหมหรือไม่มี
ไม่มีค่ะตัวแป้งบิก้าเนี่ย
เพราะว่า ที่ชื่อแป้งบีก้า
เขาใช้เวลาในการหมัก สามสิบหก ชั่วโมง กว่าที่จะออกมาเป็นโดที่เราเห็นเนี่ย แล้วเขาใช้ส่วนผสมของน้ำอ่ะคือเยอะมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดแค่ไม่เจอพี่ตีมานานแล้วนะ แค่เห็นเขาทดสอบการทำแป้งแบบเฟิร์บเขาเรียกใช้ใช้น้ำอ่ะในการทำอ่ะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งยังไม่ได้สัมภาษณ์แกเลยว่าแบบพี่ตีพี่ตีใช้
อืม
hydration สูงขนาดนั้นได้ยังไง เพราะว่าคนที่ทำแป้งอ่ะจะรู้ว่าถ้า hydration สูงอ่ะมันจะเป็นความยากมากในการที่แบบเราจะเอาแป้งมา มาปั้นเป็น dough อ่ะเพราะ
โดคือตัวแป้งเป็นพิซซ่า
dough คือตัวแป้งที่เป็นแบบ
ก้อนๆอ่ะ
เนี่ย ใช่ตัวแป้งคือมันจะมันจะยากมากมันจะติดมือค่ะ
เออ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเป็นโดไม่โดเนี่ยเราพูดถึงสองสาขาคือสาขาที่สุขุมวิทสิบเอ็ดคือสาขานี้
ค่ะ ใช่
แล้วก็ถ้าจะเจอพี่ตีเชฟตีเนี่ยต้องไปสาขาสัมมากร
ใช่นี่คือโด
ซึ่งสาขาสัมมากรเนี่ยของของเมนูจะเยอะมากอ่านี่คือโดเนี่ย
เยอะ นี่คือโดเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
โดเรมีฟาโซลาซิโคลานนะ
<laughs> คนละอันคนละอัน
โคลานนะนี่โดคือความหมายคือมันโดนัทไหม
ก็ก็จริงๆก็มันสะกดเหมือนกันมันก็คือแป้งนั่นแหละพี่เกียรติ
เป็นความคือแป้ง อ๋อนี่แป้งโดซึ่งพี่ตีนี่
นี่แป้งโดจะเป็นอย่างนี้นะคะมันมาเป็นแบบนี้เลย
แล้วมาแช่เย็นไว้
แล้วก็มาแช่เย็นใช่
แล้วก็เชฟบีเป็นคนจัดการได้
ใช่
สูตรทั้งหมดในบนโต๊ะเนี่ยห้าอย่างเนี่ยคือสูตรของเชฟตี
เชฟตีใช่ซึ่งตัวที่แบบเป็นตัวแรกที่เนี้ยได้ชิมนะคือเล่าที่มาที่ไปก่อนเหตุผลที่ได้มาทำเนี่ยเพราะว่าพี่ชายทีเนี้ยเขามีเพื่อนคือพี่ตีที่เจอเขาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วล่ะแต่ตอนที่เขามาอินเรื่องพิซซ่าเขาก็ส่งพิซซ่ามาให้แท้ชิมแล้วพี่ชายแท้โทรบอกเนี่ยตีมันทำพิซซ่าแท้ช่วยรีวิวให้มันหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นเสร็จโอเคแท้ก็โอเคได้พอพอมาชิมเฮ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้
อ่าโอเค อ่า เหรอ
ก็เลยแบบโทรหาพี่ตีพี่ตีขอไปกินที่บ้านพี่เลยได้ป่ะอยากรู้เวลามันเข้าเตาเวลามันออกมาไงโอ้โหมันแบบ มันอร่อยมากแล้ววันนั้นแกทำหน้านี้ให้คือตัวหน้าเห็ดใช่ค่ะอร่อยแบบเนี่ยบอกพี่ตีพี่ตีต้องเปิดร้านแล้วล่ะพี่ตีไม่เปิดร้านไม่ได้
ง่ายเหตุ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นแบบเปิดร้านแล้ววันนั้นก่อนเปิดร้านอ่ะ
สัมภากรก่อน
ใช่มีรายการ YouTube ที่เป็นรายการอาหาร มาถ่ายแกคือคงจะไปได้ยินเกี่ยวกับการแบบศึกษาเรื่องแป้ง หนึ่งพัน วันมาสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บโอ้โหไลน์แอดเข้าแบบเยอะมาก
อืม
แกก็ถามว่าแล้วพี่ตีทำยังไงแกก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วพี่ตีตอบไปหรือเปล่าไม่ตอบใครเลยเพราะตกใจ <laughs> แกเลยแบบไม่ได้ ก็เลยเข้าไปสวมแบบ เป็น ตั้งทีมงานขึ้นมาให้แกเลยอะเอาคนมาตอบไลน์แล้วก็จัดแจงจัดการแล้วก็เปิดร้านเลยหลังจากนั้นใช่ค่ะ
ในวันนั้น อ๋อเหรอ ภายในอาทิตย์หนึ่ง
แล้วคนแน่นมาก
ภายในอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ประมาณนั้นนะพี่เกียรติแล้วคนเปิ้ดร้านแป๊บคือเปิดยังเปิดยังไม่ทันเปิดดีเลยอะ
โอ ไม่สมบูรณ์อ่ะยังไม่สมบูรณ์อ่ะ
ใช่คนมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือแน่นมากวันหยุดคนแน่นมาก
สั่งแล้ว ถ้าสัมภาระนี่คือไม่มีต้องเป็นคิวอ่ะ
จริงๆจองจะดีกว่าค่ะเพราะว่าคิวแน่นจริง
อ่ะ Uglydough เนี่ยจะมีทั้งหมดพิซซ่ามีทั้งหมดหกหน้าแต่ใช้แป้งปิก้าเหมือนกันหมดแป้งที่สามารถเมื่อกี้ผมเปิดรายการมาว่ากินแล้วไม่อ้วนจริงๆถ้ากินเยอะต้องอ้วนแต่ที่พิเศษของเขาคือเขาสามารถย่อยง่าย
ๆอืม แป้งบิก้าเหมือนกัน ย่อยง่ายเป็นแป้งที่ย่อยง่ายเอาเปรียบเสมือนเวลาเรากินข้าวขาวกับข้าวกล้องอ่ะมันก็เหมือนกันอันนี้แป้งพิซซ่าธรรมดากับแป้งบิก้า
เท่านั้น อ่า นะ โอเค
มันก็จะมี sourdough มีบิก้าที่มันดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะอันนี้คือบิก้า
อ่า เอ่อเพราะนั้นเราไม่ลงลึกลงลึกเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เชฟมาเล่าเองถ้าลงลึกเดี๋ยวพูดอะไรผิดเดี๋ยวไม่ดีค่ะ
เดี๋ยว เออวันหลังไปจะใส่สัมภาระ อันนี้เป็นหน้าเห็ด
อันนี้เป็นหน้าเห็ดนะคะใช้เห็ดแชมปิญอง
แล้วก็ แชมปิญองนะแล้วก็เป็นตัวขาวๆที่เป็น
ก็เป็นตัวชีสใช่ซึ่งแกจะเลือกจะเลือกวัตถุดิบที่แพงหมดพี่เกียรติแล้วก็ดีต่อสุขภาพหมด
ชีสชีสชีส หวายไงต้องแพงอะสิ
แกจะไม่มี ไม่ไม่แพงนะคือคนที่เห็นราคาเนี้ยยังแบบเฮ้ยทำไมขายถูกงี้ใช่
ทำได้อย่างเงี้ย แล้วนี้ล่ะ
อันเนี้ยหน้าแอนโชวีก็คือหน้าปลาร้าจะแซ่บจะมีความเผ็ด
อุ้ยปลาร้า แอนโชวีบางท่านเรารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเสริมนิดนึงนะครับแอนโชวีก็เขาเรียกเป็นปลาปลาร้ายุโรปปลาร้าอิตาลี
เนี่ยมาเป็นตัวตัวเลยเห็นไหม ปลาร้า ใช่ค่ะอ่ะฮะ
นะครับอันนี้รสชาติแบบแบบเหมือนปลาร้าแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ถูกปากคนไทย
แซ่บๆเนาะ
และ แซ่บๆหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
อันนี้ล่ะ
Yellow Submarine Burrata ดูพี่พี่พี่ติเขาตั้งชื่อก็คือตัวเนี้ยจะมีตัวชีส
โอ้โหชื่อ
burrata ใช่ไหมคะอยู่ข้างบนใช่แล้วก็จะมีถั่วพิตาชิโอแล้วก็มีตัว
ตัวเนี้ย อ่า
เอ่อตัวแฮมตัว
ซอสมะม่วงอยู่ไหน
ตัว ซอสมะม่วงอ่ะอยู่ราดอยู่ข้างในก็คือใช้มะม่วง
โอเคมันก็จะออกเปรี้ยวๆ
มะม่วงน้ำดอกไม้คือแก create เมนูนี้ขึ้นมาโดยที่ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ในการทำซอสตัวเนี้ย
อืม
รสชาติเขาจะมีความหวานความเปรี้ยวความมันคือทุกครบรสนะคะตัวเนี้ย
อ่ะ อันนี้อันนี้จริงๆมีหกหน้าแต่นี้เราไปโชว์สามหน้า
ใช่ค่ะ
ถ้า <coughs> หกหน้าก็พรุ่งนี้รายการชั่วโมงพอดี อันนี้นอกจากพิซซ่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบทานพิซซ่าอันนี้ไม่ว่ากันแต่มาเนี่ยเรามีพาสต้าด้วย
<laughs> อืม มีพาสต้า
นะเป็นอิตาเลียนเนาะจริงๆร้านอิตาเลียนแหละมีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นพาสต้าตัวเนี้ยก็จะแซ่บๆเหมือนกันก็แอนโชวีจะมีความแซ่บๆใช่ค่ะ
แอนโชวี พาสต้ามีกี่อย่างเจ้าของ
หกอย่างและนี้ก็เป็นวงโกเน่
ชื่อแต่ละชื่อเป็นอิตาเลียน
<laughs> หอยตลับเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หอยตลับเนี่ยเวลาเรากินถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยมันจะตัวใหญ่หน่อยแต่ว่าที่เนี่ยเป็นแบบอิตาเลียนเขาอยากทำเป็นพี่พี่ตีเขาอยากเป็นเนี่ยตัวไซส์เนี้ย
ค่ะ อืม
มันจะพอดีพอดีอ่ะพิซซ่าหก
ค่ะ พิซซ่าหกพาสต้าหก
พาสต้าหกแต่วันนี้เราต้องการแค่มันหกไปแล้วอะสามอันเหลือสามอันนี้หกไปสี่เหลือสองเพราะฉะนั้นเรามากินกันเลย
ใช่ ค่ะ กินเลยพี่เกียรติเดี๋ยวนะที่อยากพี่เกียรติชิมหน้านี้ก่อนนะคะ
อ่ะ โอ้ธัญญาก็จะอุ้ยนางเอกทำให้เลยอ่ะ
นี่ทำให้เลยนี่
คุณพระช่วย
เวลาที่เราจะรับประทาน
แล้วนี่นี่เราไม่ได้ชื่อเป๊กนะ
ไม่เป็นไรค่ะชื่อพี่สมเกียรติเจอก่อนพี่เป๊กอีก
อ๋อ เห็นมันอยู่ต้นฟ้าอุ้ย
ใช่ไหมเจอกันตั้งแต่สมัยโอ้ย
โอ้ย
กี่ปีแล้วพี่เกียรติ
สิบสี่สิบห้าปีไม่ว่าอายุอะอายุอะธัญญายังอยู่ลาดพร้าวอยู่เลยอะ
โอ้สมัยเด็กๆเลยอ่ะ ใช่ค่ะ
ยังเรียนหนังสือมาแต่
เออปึ้
ท่าน
ม
ท่านขุนแล้วก็โปงบานขาสั้น
ค่ะ
เนี่ยเจอกันมานานดูแลธัญญามาสามสิบปีสามสิบปีเพราะนั้นพี่เป๊ก
เฮ้ยเอาหน้านี้ดีกว่า สามสิบปีเอง
ผมยอม <laughs> อ่าธัญญาต้องซอสอะไรไหม
<laughs> ไม่ต้อง
ต้องใส่อะไรไหมจริงๆไม่ต้องนะ
ไม่ วิธีการรับประทานจริงๆแล้วเขาแนะนำให้ใช้มือนะพี่เกียรติวิธีการทานอ่ะ
เออพี่ก็พี่ก็คิดว่าจะกินมือเพราะพี่เคยอยู่อิตาลี
นี่เขาให้เขาให้ฉีกตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ตวัดข้างหน้าเข้ามาแล้วจะกินเหมือนโรตีจะกินเหมือนโรตีค่ะ
อุ้ย ถอนหน่อยสิธัญญา
วิธีการกินนะคะพี่ติเขาสอนว่าให้เราฉีกตรงกลางนี้แล้วก็ตวัด
ฉีก ตรงโดเนี่ยนะ
ตวัด
ตวัดยังไงอ่ะ
ตวัดเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่
เอามาใส่ในนี้เหรอ
ตวัดเข้ามามาใส่แล้วก็เรากินเหมือนโรตีอะค่ะ
โอ้โหวันนี้เละไปหน่อย
ใช่ หรือว่าบางคนก็จะพับอย่างนี้เพราะมันแป้งมันนิ่มพับอย่างนี้ก็ได้
อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ขอภาพอย่างนี้ดีกว่าถ้าทางจะง่ายสำหรับพี่
อืม
นี่นะ
อืมหือ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากซอสมะม่วงอ่ะ
ใช่ซอสมะม่วง
เอายายไม่บอกอ่ะ
เดาออกไหมคะ
เดาไม่ถูกว่าเป็นดอกมะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็ตัว
อืม
พิชาชิโออ่ะตัวถั่วด้วย
ค่ะ
ตัว รวมไปเลยอ่ะอร่อยอร่อย
อืม
เนี่ยหยุดไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ถ้าหยุดไม่ได้รายการก็ไม่จบงั้นขอหยุดนะ
อืม <laughs> แป้งเป็นไงคะพี่เกียรติ
แป้งนุ่มมาก
อือหือ
แป้งแบบ ไม่คือเห็นอย่างนี้นึกว่าหนาไม่หนาเลย
แป้งบาง
แป้งบางนุ่ม soft มากเลยอร่อยมากแล้วตัวซอสมะม่วงเองตัว คือทั้งหมดอ่ะมันรวมไปเสร็จแล้วเนี่ยมันคืออร่อยอ่ะพูดยาก
แล้วมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆมันๆไหมพี่เกียรติเนาะ
ได้หมด
เนาะ
ได้หมดแล้วกินแล้วหยุดไม่อยู่นะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยอ้วนแน่
ถ้ากินเยอะ <laughs> ถ้ากินเยอะยังไงก็อ้วน
เออ แล้วตัวชีสตัวชีสตัวอะไรด้วยอ่ะ
แต่ตัวชีสที่ที่พี่ติเขาเลือกอ่ะมันไม่อ้วนนะพี่เกียรติ
เหรอ
ใช่
หมูจ่ายเลิศอ่ะ
ใช่เขาจะใช้ชีสแบบชนิดดี
อุ้ยอันนี้เอาไว้ก่อนนะอันนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เกียรติอยากให้ชิมอันนี้
มามามาเอามาเลย
เปลี่ยนจานไหมคะ
จะเปลี่ยนจานไหมมา อันนี้แต่อันนี้เอาไว้ก่อนนะนี่กินต่อนะ อร่อยมากอร่อยมาก จริงๆอ่ะเป็นเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารอิตาเลียนหรอกแต่ว่าชอบอาหารไทยใช่ป่ะแต่พอไปกินพิซซ่าพิซซ่ากินบ้างแต่พอกินพิซซ่าร้าน
ตัวนี้ ค่ะ ค่ะ
Uglydough เนี่ยเฮ้ยมันเออคือมันใช่อ่ะมันแบบอร่อยอ่ะอันนี้เป็นไส้เห็ดแป้งนุ่มมากต้องบอกเลย
อร่อยไหม
อันนี้อย่างนี้นะ
ใช่อย่างนั้นเลยพี่เกียรติ
จะใส่หมดปากก็เกรงใจเนาะ
<laughs> ใส่ไปเลย
นะ
ใส่ไปเลย เป็นไงคะ
มันใหญ่ไปแบบนี้
อันนี้หน้าเห็ดคือหน้าแรกที่น่าได้ได้ทานแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โห
แป้งเนี่ยเหมือนกัน โดเหมือนกันแป้งนุ่ม อร่อย แต่ตัวหน้าเนี่ย หอม ทั้งเห็ดแชมปิญองนะทั้งตัวชีสนะ มันรสชาติมันนวลมากอ่ะพอกินเข้าไปก็ ก็อยากกินอีกเงี้ยคือบางคือบางทีเราไปกินไปกินพิซซ่าบางที่นะไม่ได้ทุกที่นะ
ใช่
ชิ้นเดียวก็วางแล้วอะเพราะมัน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 ไม่ไหว
มันจะหนักหนักท้อง อันเนี้ยถ้ากิน
แป้งเบามาก
อันเนี้ยถ้ากิน
แป้งเบามากอ่ะ
กินคนเดียวได้หมดถาดเลยนะ
นี่ก็พี่ก็จะกินพี่จะกินสามถาดเลยอ่ะ
โอ้โห
คือมันอร่อยอ่ะมันจริงๆคือมันแบบทำให้เรารู้สึกมันย่อยง่ายอย่างที่พี่ธัญญาเขาบอกแป้งพิซซ่าแป้ง
มันบางเบา
มันบางเบามากเลยอ่ะ
มันนุ่ม
เนี่ย
บางคนน่ะที่ทานไม่เป็นน่ะเขาก็จะบอกว่า
อร่อยอ่ะ
ทำไมแป้งมันนิ่มแบบนี้ทำไมมัน
อืม
ที่คิดว่ามันไม่ใช่พิซซ่า
ใช่มันดูเหมือนเป็นแบบ
เพราะเราจะชินกับพิซซ่าที่มันแป้งแข็งๆหน่อยตั้งที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก อ่ะพี่เกียรติอีกหน้าหนึ่งหยิบเลยค่ะ
หยิบเลยครับเพราะใช้มือไปแล้วมือล้างเรียบร้อยแล้วด้วย
หน้านี้กินง่าย หน้านี้กินง่าย
อันนี้เป็น
อันนี้แอนโชวีค่ะ
แอนโชวี นี่แล้วก็มีมะเขือซอสมะเขืออันนี้มีชีสด้วยไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอันนี้เป็นเป็นแอนโชวีกับมะเขือซอสมะเขือ กับแป้งแป้งของพิซซ่าของร้านคุณธัญญาเขานะฮะ Uglydough นะ
นี่ก็อร่อยแซ่บ ได้ไหมคะ
คือแอนโชวีเนี่ยอย่างที่บอกไว้ก็คือปลาร้าฝรั่งนี่แหละมันจะมีรสเข้มข้น ซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะมา base ทำให้แบบมีความเปรี้ยวความอร่อย
อืม
กับแป้งที่นุ่ม ใช่เลย นี่แค่สามหน้านะอีกสามหน้าเดี๋ยวรอกินข้างหลัง แล้วพิซซ่าอีกสามหน้าที่ไม่ได้กินวันนี้
มันมีมาการิต้า มีโชริโซ
โอ้ยชื่อชื่อเหมือนดื่มเครื่องดื่มเลย
แล้วก็มีโชริโซ แล้วก็มีอะไรมิสเตอร์ฮาวาย เป็นเหมือน Hawaiian นะคะ
ฮาเวอืมแล้วก็อีกสามหน้าเดี๋ยวใครอยากกินไปที่สัมมากรก็ได้มาที่สุขุมวิทสิบเอ็ดก็ได้นะครับต่อไปขอเป็นพาสต้าละ
ใช่ ค่ะ พาสต้า
พาสต้าเรามีทั้งหมดหกนะหกหกหกอะไร
หกหกหน้าหกหกเมนูใช่ค่ะ
หกเมนู อันนี้เริ่มจากของของอันนี้ก่อนอันนี้ชื่อ
อันนี้ก็จะเป็นหอยตลับมองโกเล่ค่ะ
มองโกเล่ครับอันนี้มองโกเล่
อือหือ
เดี๋ยวหอยตลับรอแป๊บนะขอมองโกเล่ก่อนเลย
อือหือ
ไม่เป็นไร มองโกเล่พาสต้า
มองโกเล่ โอ้โห ซูจะน่ากินเสียพี่เกียรติ ว้ายหน้าหก
หอมมากเส้นนุ่ม
เป็นไงคะ
คือเส้นพวกเนี้ยบางทีเขาอยากให้เป็น al dente คือแบบเป็นแข็งๆนิดๆใช่ป่ะแต่พี่ไม่ชอบพี่ชอบแบบนุ่ม
ค่ะ อ๋อพี่ไม่ชอบ ชอบนุ่มๆนิ่ม
แต่เนี้ย อันเนี้ย อันนี้คือพอดี
ๆ ค่ะ
คือไม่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 แข็งไปไม่นุ่มไป
ไม่นิ่มไป
กินแล้วแบบซูดได้เลยอ่ะ
อืม
ขอดูตัวหอยหน่อยนะ แต่หอยที่เนี้ยก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเป็นของอิตาเลียนที่เขาอยากขายหอยใหญ่แบบที่เราเคยกินกันนะมันก็ใหญ่ไม่ได้อะเข้าใจปะ หอย สดมาก
อร่อยไหมคะอืม
อร่อย อร่อยอ่ะ เส้นไม่แข็งไม่นุ่ม พอดีพอดี กินแล้วได้ texture ของของการกินเส้นพาสต้า ตัวหอยสดมาก แล้วเครื่องปรุงรสนะครับ ตัวน้ำเนี่ย ตัวน้ำที่มันมาเนี่ยมีของมะเขือมีอะไรมา มันก็ทำให้ได้รับกลมกลมกล่อม
ค่ะอือฮึ
นะฮะตัวนี้ล่ะ
อันนี้แอนโชวีค่ะคล้ายๆตัวนี้แต่เป็นพาสต้า
โอ้ย อ่า จากจากพิซซ่าเป็นพาสต้า
อืมก็จะแซ่บๆหน่อย
อ่า ถ้าคนชอบกินแซ่บๆ แต่ที่ร้านเราเนี่ยไม่มีแบบฟิวชั่นใช่ไหมเป็นแบบปลาเค็มปลาเค็มอะไรอะไรพวกเนี้ย
ยังไงคะ ยังไม่มีค่ะใช่
ยังไม่ที่สรรพากรมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
โอเค อันนี้เป็นชื่อเมนู
Spicy anchovy spaghetti
สปาอ่าแอนโชวีสปาเกตตี้อะไรก่อน
Spicy
Spicy
anchovy
anchovy
spaghetti
Spicy anchovy spaghetti
หรือสปาเกตตี้ปลาร้า จบง่าย
ง่ายๆมาถึงก็สั่งเลยสั่งเชฟบีเอาสปาเกตตี้ปลาร้า
ๆอืม อืม แซ่บค่ะ
อืม เจอแอนโชวีหอมมาก รสชาติจัด เส้นเหมือนเดิมเลยเส้นดีเลยอ่ะ
จัดจ้าน
การลวกเส้นอะยากมาก ต้องลวกได้ดีพอดี ไอ้ตัวแอนโชวีเขานะ กับกับเอามะเขือก็เหมือนแบบพิซซ่าที่บอกอะรสชาติอะคล้ายกันเพราะฉะนั้นแอนโชวีตัวเนี้ย
ค่ะ
อร่อย แล้วก็รสจัดสำหรับคนที่ชอบกินรสจัดนะฮะ มาสั่งได้เลยแล้วอีกอีกสามอีกอีกสี่อันเป็นรสรสอะไรอะเป็นอะไรอะเดี๋ยวก่อน
อืม มีคาโบนาร่ามีอีโว garlic ซึ่งอีโว garlic เนี่ย พี่เกดอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเส้นมันจะแข็งนิดนึงแต่ว่าที่ชอบมาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
อร่อยมากแต่ว่า ด้วยความที่เราถ่ายรายการใช่ไหมมันจะต้องมีการ insert แต่
อืม
มันก็เลยถ้าเกิดว่ามันปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแม้แต่นิดเดียวไม่ได้มันต้องกินเลยใช่แต่มันจะอร่อยแบบ
ติดเลยเป็นก้อนเลย เหรอ
มาก แล้วก็ปาปาเดเน่อันเนี้ยจะคล้ายๆตัวนี้แซ่บๆหน่อยแต่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่
แต่เป็น พาสต้าเส้นใหญ่
ใช่ค่ะและ
พาสต้านะ
ริกาโตนี่ก็จะเป็นเส้นแบบเส้นคล้ายๆมักกะโรนีอะค่ะเส้นใหญ่แต่ว่าเป็นเอ่อ
อืม
truffle sauce ใส่เห็ดอร่อยอันนั้นก็อร่อย
โอ้ เมนูทั้งหมดเนี้นะครับเป็นภาษาอิตาเลียน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าจำไม่ได้ <laughs> ผมคนเดียวจำไม่ได้ ผมก็จะมาชี้เอาเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นรูปแล้วชี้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 หรือไม่ก็เชฟบีเขาจะแนะนำเองว่าคุณชอบกินแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถมากินได้
อืม อืม
แล้วเอาตอนนี้คุณธัญญาฝากหน่อย ฝากร้านหน่อยว่าเอ่อเปิดกี่โมงปิดกี่โมงร้านอยู่มีสาขาไหนมีอะไรบ้างเชิญครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะก็มีสองสาขานะคะเอ้ยมีสามสิตอนนี้นะคะก็มีที่
<laughs> เดี๋ยวของจำไม่ได้
<laughs> มีที่สาขาสัมมกรนะคะสัมมกรอยู่ซอย สามสิบห้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่งทางเส้นถนนใหญ่อะค่ะ ก็อยู่รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านสัมมกรจะอยู่สัมมกร สามสิบห้า ค่ะ อยู่ขวามือบ้านหลังที่สอง เปิดเที่ยงถึงสองทุ่มนะคะ แล้วก็สาขาที่สองก็คือที่นี่สุขุมวิท สิบเอ็ด นะคะ อยู่ท้ายซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่รังสิต ก็คืออยู่ที่ไทยไฮเวคพาร์คตรงที่เล่นเอ่อ
อืม เล่นเว็บบอร์ด
เล่น wakeboard
ไม่เห็นไหม
กีฬาทางน้ำใช่ค่ะ
รู้เลยมีโรงแรมด้วย
ใช่
ไปนอนไปแล้ว
ตรง <laughs> เอสปาร์คอยู่ในเอ่อรังสิตนะคะตรงนั้นที่รังสิตคลองเอ๊ะ
ที่รังสิต แถวหมู่บ้านไวท์เฮาส์นะ
ไม่ใช่คลอง ใช่หมู่บ้านไวท์เฮาส์
แถวแถวนั้น
ค่ะแถวๆนั้นใช่
นะครับ ก็ไปได้ทั้งสามสาขาเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางติดต่อ
เอางี้ติดต่อง่ายๆเลยคือไลน์
ช่องเดียวเลย
แอดค่ะ ไลน์ แอด at uglydough นะคะ ตัว S I แล้วก็ uglydough U G L Y D O U G H U G L Y U G L Y D O U G H uglydough
อีกที ฮะ ทั้งสามสาขาใช้ไลน์นี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
add ไลน์เราสั่งได้อะไรได้หมด
สั่งได้เลย ไลน์แอดง่ายสุด
โอเค นะครับ อร่อยจริงๆ อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้มากินนะฮะอืม
ขออีกสักหน้า
อืม Uglydough ขอบคุณมากนะครับธัญญา
ขอบคุณนะพี่เกียรติขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์เสียสละเวลามาร่วมรายการเรา อร่อยมากอ่ะ
อยากให้ได้ชิมของอร่อยค่ะพี่เกียรติ
อืม สั่งไปบ้านอ่ะ